สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับให้รู้จักกับ rudiment อีกหนึ่ง rudiment นะครับผมชื่อว่า paradiddle นะครับอ่า paradiddle เนี่ยก็เป็นยาแก้ปวดชนิดหนึ่ง ไม่ใช่นะครับผม paradiddle นะครับเป็น rudiment กลอง rudiment หนึ่งที่เป็น rudiment ยอดฮิตเลยนะครับผมหลายๆคนฝึกแล้วก็นำไปใช้นะครับผมบางทีเนี่ยเราฟังว่าเอ๊ะลูกนี้มันตีไงทำไมฟังแล้วมันดูขัดๆถ้าจะใช้มือแบบนั้นนะครับจริงๆนั่นคือ paradiddle นี่เองนะครับผมถ้าเรารู้จักเนี่ยจะทำให้เราฟังออกง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะ paradiddle เป็นยังไงนะครับผม paradiddle เนี่ยง่ายมากๆก็คือเป็นคาเบตสองชั้นอ่ะพูดอย่างนี้ก่อนเป็นคาเบตสองชั้นนะครับผม one e and a อ่ะเพื่อนๆรู้อยู่แล้วคราวนี้เวลาตีนะครับผมตีเป็นสองชุด ชุดแรกจะเป็นเริ่มที่มือขวา ขวาซ้ายแล้วก็เบิ้ลขวาขวาชุดที่สองเป็นซ้ายขวาซ้ายซ้ายหรือเราจะนับแบบนี้ก็ได้เป็น para para คือสลับ diddle นี่คือเบิ้ล diddle แล้วก็ paradiddle อ่าประมาณนี้ paradiddle paradiddle ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายแค่นี้เองนะครับผมอันนี้คือ paradiddle นะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะซ้อมด้วยการเหยียบ bass drum ไปด้วยนะครับผมถ้าซ้อมกับกลองชุดอ่าลองดูนะสามไป อ่าเพื่อนๆพยายามอย่าเน้นแบบขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาอย่าอย่าเพิ่งไปเน้นนะครับผมพยายามซ้อมให้มือน้ำหนักมือเท่ากันซะก่อนนะครับก็ลองไปซ้อมดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะมาพูดว่า แล้วเรานำไปใช้จะนำไปใช้ยังไงกับการเล่นกลองชุดของเรานะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ